นิ่งเลยนิ่งเลยดูดูทำเป็นเล็มหญ้า ทำเป็นเล็มหญ้า
หนูจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้
ไปเร็ว
จุดหนึ่งไก่เยอะแยะไปหมดเลย
ไปเลยไปเลย
จะลุมตืบหนูไหมเนี่ย อีกจุดหนึ่งนกยุงลำแพนให้ไก่ดู
นกยูงลำแพนโชว์แล้วนะไปเลยไป
สงสัยอยากจะมีแฟนเป็นไก่
ไปดิไปดิ
นกยุงอะไรไม่มีใครอยากเป็นแฟน อ่อน ตุลาบอกคนอื่นว่าอ่อน แต่ดูตัวเขาเองสิครับ ตอนนี้เนี่ยกำลังส่งเสียงขู่ไก่อยู่นะครับ ตุลาครับ เสียงแค่นี้ใครจะกลัวหนูล่ะลูก อย่าเข้ามานะเราตัวโตนะ อย่านะ อย่านะ เราเตือนแล้วนะ เราดุด้วยนะ